ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ พบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งทรง พี พี วี กันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้เป็นแบรนด์ Ford เลย โอ้โห สุดยอดรถยนต์จากประเทศสหรัฐอเมริกานะดุดันแข็งแกร่ง วันนี้ครับเป็นตัวท็อปของขับ สอง ล้อแล้วไมล์น้อยสุดๆเลยนะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus Auto ขับ สอง ล้อ ไมล์ สองหมื่น Ford Everest ครับ อีกหนึ่งสุดยอดรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ทรง พี พี วี นะฮะ โอ้โห โดดเด่นด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์ที่แรงช่วงล่างแน่น นุ่มหนึบยึดเกาะถนนโครงสร้างแข็งแรงตามแบบฉบับรถสไตล์อเมริกันพันแกร่งนะครับ วันนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วของโฉมนี้นะ หมดจากตัวนี้แล้วขึ้นเป็น next gen อันนั้นราคานี่โดดไปล้านกว่าเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ชอบเจ้าตัวนี้นะอยากได้รถบ้านไมล์น้อยขนาดนี้ไม่อยากให้พลาดคันนี้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus Auto ขับ สอง ล้อไมล์ สองหมื่น สำหรับใครที่เรียกว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยขับ สอง ล้อผมว่าเหลือๆแล้วนะกับพละกำลัง สองพัน เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะอาจจะไม่ถึงกับ โฟร์ wheel ก็ใช้งานทั่วไปผมว่าได้ทั่วไทยแล้วล่ะ มาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้นนั้น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ถ้ารวมของแต่งที่เขาใส่เพิ่มมานี่ทะลุล้านหกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเล็งอยู่บอกเลยตัวนี้คุ้มมากๆ ไมล์แค่ สองหมื่น เท่านั้นเองนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยฮะ สีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามา สวยขนาดไหนไปดู กระจังหน้าคันนี้เจ้าของเดิมแต่งมาให้เราแล้วนะ โอ้โห โคตรหล่อ เท่ระเบิดเลยนะฮะ อันนี้ส่วนใหญ่รุ่นนี้เขาซื้อมาเขาต้องแต่งนะฮะมันถึงจะดูหล่อเนี่ยกระจังหน้าโลโก้ Ford นะฮะไฟด้านหน้าสามดวงสีส้มนะฮะโอ้โหสวยมากเป็นสีดำด้านตัดกับตัวรถสีเทาโคตรเท่ไฟหน้าฮะเป็นโปรเจคเตอร์ นะฮะโคมไฟนี่ยังใสปิ๊งมาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้มีเซ็นเซอร์ให้เยอะแยะมากมายด้านหน้ามีถลอกเบาๆนิดหน่อยนะแต่ดูแล้วเก็บสีได้ไม่ยากนะครับเป็นของแต่งนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะฝั่งนี้สีสันเรียบร้อยใช้ได้โคมไฟยังสวยใสทั้งสองข้างนะฮะฝากระโปรงเจ้าของเดิมมีใส่ของแต่งมาเช่นกันนี่พวกตระกูลฟอร์ดต้องมีโลโก้ม้ามัสแตงวิ่งแบบนี้เท่ๆนะฮะ ก็เป็นงานพลาสติก เอ บี เอส นะฮะโอ้โหใส่ลงมาแล้วใหญ่เต็มพื้นที่เลยดูสวยมากสีสันฝาโปรงสีสันเรียบร้อยนะฮะ ด้านหน้ามีโลโก้เอเวอเรสต์สีดำตัดด้วยสวยมากนะฮะฝาโปรงสีสันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นท่อนหัวมีเก็บนิดเดียวตรงนี้ นะครับนิดนึงแค่นั้นเองนะครับอามุดกันหน่อยฮะช่วงล่างยังสวยไหม ยังเดิมๆหมดนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับ มาต่อแถบขวานะครับสีสันเป็นอย่างไรโอ้โหสวยเลยนะครับดูแล้วเนียนใสใช้ได้ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะให้สีเรามาสวยจริงๆเพราะว่าเขาเป็นรถบ้านสายจอดใหม่แค่ สองหมื่น ฮะเคาะไปจัดว่ายังบางยังใสนะฮะ แล้วก็ตัดกับตัวกาบพลาสติกสีดำด้านนะฮะเป็นของแต่งจากโรงงานให้มาตัดกับตัวรถสีเทาแล้วดูเท่บันไดของเดิมโรงงานยังสวยมากๆมือจับมี Smart Entry ด้วยเจ้าของเดิมจริงๆมันจะเป็นโครเมียมนะฮะอันนี้เขาใส่ตัวฝาครอบแล้วก็เบ้ารองกันรอยมาให้สีดำตัดกับสีเทาก็สวยมากนะครับกระจกข้างสีดำด้านขนแมวนิดหน่อยช่างมันปล่อยตามธรรมชาติไปมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีฟิล์มมีกันสาดแถมมาจากเจ้าของเดิมเรียบร้อยเลยนะครับด้านบนตัวนี้เป็น Titanium Plus ก็จะได้ซันรูฟเท่ๆแบบนี้เลย หลังคาเป็น Black Top ด้วยนะเจ้าของเดิม wrap มาให้เราสีดำสวยมาก นะครับแล้วก็มีตัวยึดแหล่งหลังคาอันนี้เหมือนเดิมนะครับด้านบนสภาพโอเคสวยใช้ได้เลยนะครับเราได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยแล้วก็แม็กเท่ๆที่เจ้าของเดิมแต่งมาเป็นแม็กแฟชั่นนะฮะเขาเปลี่ยนแม็กเดิมจากโรงงานอันแสนธรรมดามาใส่แม็ก Eagle Wheel สีดำเงานะสวยเท่เลยตัดกับตัวรถสีเทานี่สวยมากนะครับแม็กไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรสวยมากๆส่วนยางก็เท่มากเลยนะเป็นยาง Monster All Terrain วันนะครับเบอร์ สองหกห้า ห้าสิบ ขอบ ยี่ สิบ เลยพี่น้อง ปียาง สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมตัวรถนะฮะเขาเปลี่ยนมาจากตั้งแต่ออกจากโชว์รูมเรียกว่าแต่งมาจากห้างเลยนะครับดอกยังสวยนะเพราะไมล์แค่ สองหมื่น ฮะแล้วเป็นดอกลุยสไตล์ออฟโรดด้วยสวยมากๆได้ไปนี่คุ้มมาใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กหลังก็สวยมากไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรเลยนะครับยาง Monster All Terrain วันนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเจ้าของเดิมให้มาตั้งแต่ออกโชว์รูมโอ้โหเรียกว่าหล่อมาตั้งแต่ออกห้างเลยนะฮะดอกยางยังลึกยังสวยยังเต็มนะครับไมล์แค่ สองหมื่น ใช้กันได้อีกหลายปีแน่นอนแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามและแน่นอนต้องมีลูกศรชี้ออกด้านนอกเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลฟอร์ดด้านหลังคาด้านบนฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามลูกศรชี้ออกด้านนอกคมๆเลยซอกประตูด้านในก็สวยแห้งเดิมหมดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาและเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษร อาร์ เอช คมๆเลยน็อตไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ขวานะเรียบเนียนสวยงามผลิตประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็ม เอ ดับเบิลยู ลงท้าย เจ็ดสามเจ็ดหกแปด เรียบเนียนสวยงามเสาด้านหน้าขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเม็ดอาร์คสวยๆเลยซอกด้านในแห้งสนิทเดิมหมดทุกจุดเลยนะครับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยด้านหลังมีสปอยเลอร์นะฮะสีดำนะฮะมีไฟเบรกนะครับกระจกเดิมของ Ford พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายสวยเลยนะครับมาพร้อมชุดแต่งเท่ๆนะครับนี่นะโลโก้ Ford แล้วก็ตัวนี้ Everest นะฮะไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์กันชนด้านหลังมีเซ็นเซอร์อีกสี่จุดนะฮะมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันเท่ๆลายวิกเตอร์โอ้สีสันด้านหลังสวยใช้ได้เลยนะครับดูแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรที่ต้องทำนะฮะอ้ามุดกันหน่อยสิช่วงล่างยังสวยนะล้ออะไรยังอยู่แชสซีเพลาล้อเดิมหมดนะไม่มีชนไม่มีท่วมนะครับฝาท้ายรุ่นนี้ได้ไฟฟ้าด้วยนะฮะเปิดตรงนี้อ่ะเปิดมาแล้วนี่เป็นระบบไฟฟ้าสะดวกสบายตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามด้านบนเม็ดอาร์คอยู่ครบฝาโปรงหลังน็อตเดิมครับน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะฝาโปรงหลังก็เดิมหมดครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรภาพรวมแถบซ้ายนะฮะสีสันสวยเลยเนียนกริบทุกชิ้นดูแล้วคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะฮะมีลักยิ้มนิดเดียวตรงนี้ ดูดได้นะครับไม่เป็นปัญหาอะไรมือจับ Smart Entry สองฝั่งนะฮะฟิล์มเจ้าของเดิมให้มากันศาสตร์เจ้าของเดิมให้มาสวยบันไดของเดิมโรงงานเรียบร้อยกระจกข้างสีสันเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับมีกาบสีดำด้านตัดกับตัวรถสีเทาเท่มากนะครับล้อดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังแม็กหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้ มีถลอกนิดเดียว เบาๆที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวยนะครับแล้วก็ยาง Monster All Terrain ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับดอกยังสวยมากๆนะครับเพราะว่าวิ่งแค่ สองหมื่น ยังพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์แน่นอนซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอ่ะล้อหลังก็สวยเช่นกันนะครับเรียบร้อยสมบูรณ์ดีไม่มีริ้วรอยอะไรรุนแรงนะครับถือว่าสวยหล่อเลยยางดอกเต็มนะครับดอกลึกใช้ลุยได้อีกยาวๆนะฮะโอ้ได้ไปชุดนี้คุ้มมากๆแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม โครงสร้างกันต่อนะประตูด้านหลังซ้ายเปิดมาแต้มสีหัวน็อตยังอยู่นะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามลูกศรชี้ออกด้านนอกคมๆเลยอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบลูกศรชี้ออกด้านนอกคมๆเลยนะครับซอกด้านในตัวอักษร แอล เอช คมๆน็อตเดิมแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนน็อตเดิมทุกตัวนะครับเสาหน้าซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยนะฮะซอกในเดิมหมดซ้ายขวาเดิมหมดนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยภาษีต่อแล้วหมดสิงหาไปตามนี้ยังเหลืออีกหลายเดือนนะฮะกระจกเดิมของ Ford นะรุ่นนี้ด้านหน้าจะมีเลขตัวถังให้ท่านดูด้วย เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย เจ เจ็ดสามเจ็ดหกแปด นะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันคันนี้มีโช้คฝาหน้า ด้วยนะฮะ สะดวกสบายมากๆเปิดมาแล้วมาดูขุมพลังของเขาเลยนี่คือเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะเกียร์ออโต้นี่สิบ สปีดเลยนะฮะ แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าเลยทีเดียวนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองนะประหยัดสูงสุดก็ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับได้ไม่น้อยสุดๆนะ สองหมื่น กิโลเมตรไม่แท้ๆเลยอ่ะโครงสร้าง ฝั่งขวาเดิมหมดครับน็อตเดิมไม่มีถอดตัวอักษรคมๆเลยแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่มีขยับไม่มีถอดเลยนะครับ เบ้าโช้คแห้งสนิทรูกลมคมกริบครับเบ้าโช้คสวยงามแห้งสนิทนะฮะคานขวารูกลมคมกริบแห้งๆเดิมๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานมีพลาสติกบางอาจจะดูยากต้องดูสติกเกอร์เอา ว่าเรียบเนียนของเดิมโรงงานไม่มีงัดแงะแกะเก่าไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานซ้ายคานขวาเดิมหมด แห้งสนิทรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะฮะแก้มซ้ายก็เดิมครับน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับซับในแห้งสนิทนะมีเบรก เอ บี เอส เบ้าโช้คแห้งเดิมหมดทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันเป๊ะนะฮะซอกในน็อตเดิมหมดทุกตัวฮะแม้แต่ฝาโปร่งหน้าน็อตก็ไม่ขยับไม่สะเทือนสุดยอดด้านใต้แห้งสนิทเลยกันร้อนสวยมากด้านใต้ฝาโปร่งแห้งรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดฝาแท้สลักโลโก้ฟอร์ดคมๆฮะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตฝาโปร่งไม่มีถอดไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวอะไรจะเดิมขนาดนั้นเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน อ่ะเครื่องแน่นฟิตและใสๆเลยพี่น้องครับไมล์แค่ สองหมื่น โลเท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปได้เบาะไฟฟ้า แล้วก็ได้เบาะหนังแท้สีดำได้สีเทานะฮะที่เห็นนี้เป็นของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับทำความสะอาดขึ้นมาสวยมาก เนื้อเดิมเลยแล้วสภาพนี่เนียนกริบเลยเพราะว่าไมล์แค่ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะแผงประตูก็ของเดิมโรงงานหมดนะฮะสภาพนี่เนียนกริบ ไมล์แค่ สองหมื่น ฮะพลาสติกสีดำนะฮะหนังสีดำสวยมากส่วนฟิล์มอะไรไม่รู้นะฮะแต่สวยนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับมีลำโพง tweeter ให้ด้วยนะครับมีมือจับช่วยขึ้นลงตัวเบาะสวยมากเนียนเลยไมล์สองหมื่นสภาพมันต้องแบบนี้แหละฮะ เนียนกริบเลยนะฮะ ไม่สะเทือนเลยหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทก็มีตรงกลางมีที่เท้าแขนนะฮะกับที่วางแก้วน้ำนะครับมีแอร์หลังด้วยนะปรับความแรงแอร์ได้เองนะครับมี power outlet ปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ด้านหลังนะฮะแล้วก็ power outlet สิบสอง โวลต์อีกหนึ่งช่องนะฮะ แล้วก็แผงประตูก็สวยนะ สภาพเนียนกริบเลยฮะกับไมล์แค่ สองหมื่น ฟิล์ม Ultimate Super Nano Ceramic โอเคยังสวยมากนะครับแผงฝาท้ายเป็นพลาสติกสีดำก็สวยนะครับริ้วรอยดูแล้วก็ไม่มีอะไรใหญ่โตดูแล้วก็สวยเลยนะครับด้านหลังพลาสติกเขายังไม่แกะเลยนะฮะ นี่คือคันนี้นี่นั่งกันไม่กี่คนแน่นอนเพราะว่าด้านหลังนี้ยังอยู่ครบเลยมีไฟส่องสว่างด้วยนะแล้วก็ด้านหลังมี power outlet สิบสอง โวลต์มาให้อีกหนึ่งนะฮะตรงนี้มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆเนาะด้านล่างนะฮะคันนี้เจ้าของเดิมแถมพรม ห้าดี มาด้วยขอบคุณมากพรมยังสวยมากเลยดูดิเนียนกริบเลย แล้วก็เป็นด้านล่างจะเป็นที่เก็บแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบเลยนะฮะตรงนี้เอาไว้วางพวกรองเท้ารองเท้าอะไรก็ได้ด้วยนะฮะและที่ผมชอบมากๆคือโอ้คันนี้เจ้าของเดิมติดกล้องหลังมาด้วยนะฮะ มีไฟส่องสว่างด้านหลังเลยนะฮะแล้วก็มีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งเลยนะฮะ แล้วก็ที่ชอบคือเบาะเบาะเดาสามนี่พับด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นี่ เท่มาก เพราะฉะนั้นพับลงไปแล้วทีนี้เรามีพื้นที่เก็บสัมภาระแบบเยอะมากเลยนะฮะงานพลาสติกก็สวยนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาดูแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวไปลองนั่งกันตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูว่านั่งสบายไหมอย่างแรกที่ชอบคือมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยแล้วก็มีบันไดทำให้ขึ้นลงง่ายนะครับ ขึ้นมาแล้วโอ้โหยังเหลือเลยฮะเข่าไม่ติดนี่ถอยเบาะคนขับสุดเลยนะเบาะแถวสองนี่ก็ยังเลื่อนได้อีกนิดหน่อยด้วยแล้วก็แยกหกสิบ สี่สิบนะฮะ โดยรวมก็ถือว่านั่งสบายนะครับหัวหมอนก็ปรับระดับความสูงได้อีกด้วยนะฮะแล้วก็รู้สึกจะเอนลงได้อีกนิดหน่อย ประมาณนี้เออก็ถือว่าเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะฮะสายท่องเที่ยวนะครับนั่งสบายด้านหลังมีแอร์เพดานมีไฟส่องสว่างให้ครบทุกที่นั่งเลยนะครับตัวเบาะสวยมาก นะสวยจริงๆนะสภาพดีเลยแล้วก็แผงประตูก็ยังสวยเนียนกริปฟิล์ม Ultimate ก็ยังสวยรุ่นนี้จะไม่ได้พับตบเด้งเหมือนรถแบบค่ายญี่ปุ่นนะฮะพอได้แค่เลื่อนอย่างนี้แล้วก็ปีนเข้าปีนออกต้องปีนนิดนึงนะเบาะด้านหลังสวยเลยนะฮะของเดิมโรงงานพลาสติกยังไม่แกะเลยนะฮะอ่าแผงประตูหน้าซ้ายก็สวยนะฮะเนียนกริปเลยฟิล์มก็สวยมากได้เบาะไฟฟ้าคู่เลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเบาะหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นสภาพเนียนกริปเลยลองขับกันกุญแจจะเป็น immobilizer นะฮะ กุญแจสำรองมีให้ครบยังไม่ได้แกะจากซองเลยคิดดูวิ่งน้อยมากมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะแล้วก็มีบันไดทำให้ขึ้นลงง่ายนะครับไม่ยากเป็น push start เช่นเดิมนะฮะ ไมล์น้อยสุดๆฮะ สองหมื่นสองพัน โล โอ้โหใครตามหารุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะไมล์น้อยขนาดนี้นานๆมาทีเปิดแอร์กันก่อนนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้ น่าจะเจ็ดระดับเหมือนเดิมนะฮะปรับอุณหภูมิก็แยก ซ้ายขวาเดี๋ยวก่อนใช่แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ อ่ามีแอร์ auto ด้วยนะครับแอร์เย็นฉ่ำใช้ได้เลยนะครับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาแบบนี้นะฮะถ้าเราอยากปรับแอร์แบบเต็มที่เราต้องมาปรับด้านบนนะฮะมันจะ option มันจะครบกว่าก็คือปรับทิศทางได้เนาะ แล้วก็ปรับระดับความแรงปรับอุณหภูมิเนาะแอร์อัตโนมัติโอเคมีครบเลยแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ คอนโซลด้านหน้ากันก่อนเนาะคอนโซลด้านหน้าจะเป็นหนังนุ่มๆสีดำ soft touch สวยมากเนียนเลยถุงลมนิรภัยด้านหน้าสองใบนะฮะที่เบาะอีกสองเป็นสี่ที่เสากลางอีกสองเป็นหกใบ ด้านหลังผมไม่เห็นแล้ว ก็คิดว่าน่าจะหกใบนะครับเท่าที่เราเห็นเนาะมาถึงหน้าจอกันบ้างเท่มากเลยเป็นจอระบบสัมผัสนะฮะปรับแอร์แบบดิจิตอลได้แล้วก็มี Navigator แผนที่นำทางพร้อมภาษาไทยให้ มีทั้งสองมิติสามมิติมีครบเลยนะครับมีกล้องหลังให้ด้วยนะ นี่ จอใหญ่เลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้ด้วยนะครับ ครบเลย อันนี้อะไร อ๋อ นี่ซูมเข้าซูมออกโอเคนะ แล้วก็มีเส้นกะระยะให้นะฮะ ระบบความบันเทิงอื่นๆเนาะก็มีบลูทูธนะฮะ เชื่อมต่อโทรศัพท์เล่นเพลงจากมือถือ ซี ดี ก็มีนะฮะบลูทูธก็มี นะแอปพลิเคชันก็นิดหน่อยนะ ต้องต่อมือถือนะฮะอ่าโอเค มีอินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นครบนะฮะ โอเค ด้านล่างกันต่อเนาะก็จะเป็นช่องใส่ ซี ดี แล้วก็เป็นเครื่องเสียงนะครับ มี power outlet ให้นะฮะ แล้วก็มี ยู เอส บี ให้เยอะนะครับ รุ่นนี้ให้ ยู เอส บี มาหลายช่องเลยด้านในก็มีอีก แล้วก็มีโหมดอ่าอะไรเนี่ย ปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังระบบควบคุมการทรงตัวนะฮะ พวงมาลัยอะไรไฟฟ้าเหรอ เดี๋ยวขอกดก่อนมันคืออะไรวะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ระบบ ค้นหาที่จอดรถ ระบบช่วยจอดด้วยนะฮะ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วย น่าจะใช่นะฮะ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางเศษเหรียญเนาะ แล้วก็เกียร์ออโต้รุ่นนี้ สิบ สปีดเลย โอ้โห หัวเกียร์ใหญ่มาก คันเกียร์สวยนะฮะ เบรกมือก็ยังเหมือนเดิมตามสไตล์รถใหญ่ แล้วก็ ตรงกลางเป็นที่วางแก้วน้ำอีกสอง ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในจะโล่งๆนะฮะ ไม่มีรูอะไรให้แล้วนะครับพวงมาลัยมี Cruise Control ให้ นะครับ มี Multi Function ครบเลย เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้ พวงมาลัยโลโก้สวย วัสดุพวงมาลัยสวยมาก หนังพวงมาลัยสวยเลยครับ ไม่มีถลอกไม่มีลอกอะไร รุ่นนี้ที่เสียดายอย่างคือพวงมาลัยจำได้ว่าปรับได้แค่สองทิศทางคือขึ้นกับลงนะฮะ ไม่มีเดินหน้าถอยหลังก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม ได้แค่ขึ้นกับลง นะ อ่ะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้หมด อันนี้ดี อันนี้ดีมากออโต้ทั้งสี่บานเลย central lock มี กระจกข้างปรับไฟฟ้า นะฮะ แล้วก็พับไฟฟ้า มี blind spot sensor ด้วย แล้วก็ด้านขวานี่ออปชันอะไรเนี่ยเพียบเลยฮะ ไฟตัดหมอกหน้าหลัง ไฟหน้าออโต้ แถมปรับองศาสูงต่ำได้ด้วยนะครับ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนแบบออโต้นะครับ แล้วก็ด้านบนมีไฟให้เยอะมาก สารพัดไฟอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มีช่องเก็บแว่นให้เหมือนเดิมนะฮะ ที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยก็ตามสไตล์รถผู้ชายขับนะฮะ มีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองฝั่งนะครับ เพดานจะเป็นผ้าไม่ไม่ใช่ผ้าเป็นสักหลาด สีดำ ก็สวยดุเท่เลย แล้วก็ไฮไลท์ของตัวท็อปนะ Titanium Plus จะมีซันรูฟด้านบนมาให้ด้วย ติดฟิล์ม Ultimate ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ นี่โคตรเท่โคตรเท่ นี่ เปิดม่าน เปิดกระจกได้หมดเลยนะฮะ นี่เยี่ยมไปเลย นี่สุดยอดนะฮะ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปอย่างนี้ นะครับ หล่อมาก โอเค เจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้าง ไม่มีป้ายอะไรให้ดูเลย เจ๊ซ้ายกันหน่อยสิ ยังมีแฟ้มมีคู่มือมาให้นะครับ มีแฟ้มให้นะฮะ มีคู่มือใช้งาน ยังมีให้ครบเลย มีทั้งฉบับเต็มและฉบับย่อนะครับ แล้วก็มีสมุดเข้าศูนย์ก็ยังมีให้ด้วยนะฮะ ออกรถนะฮะ มกราปี สองห้าหกสี่ นะฮะ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็ม เอ ลงท้าย เจ เจ็ดสามเจ็ดหกแปด เครื่องยนต์ วาย เอ็ม ดับเบิลยู คิว เอ ลงท้าย เจ็ดสามเจ็ดหกแปด เช่นกันนะฮะ นี่เข้าศูนย์ครบเลยนะฮะ ล่าสุดก็เข้าศูนย์ตอน สองหมื่น โลพอดีนะฮะ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก ไส้กรอง แล้วกรองอากาศ กรองแอร์เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ไม่แท้แน่นอนนะจ๊ะ มาดูสำเนารถกันเลยนะฮะ คันนี้รถบ้านมือเดียวนะ ผู้หญิงขับ ปีผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ป้ายกรุงเทพ จดทะเบียนสิงหา สองพันยี่สิบสาม เลย โอ้โห จดไกลเหลือเกิน ป้ายกรุงเทพนะ สีเทาเดิมโรงงานนะฮะ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้าย เจ เจ็ดสามเจ็ดหกแปด เครื่องยนต์ วาย เอ็ม ดับเบิลยู คิว เอ เอ็ม เจ เจ็ดสามเจ็ดหกแปด ดีเซล สี่สูบ สองพันซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ลองขับกันเลยครับ ไป ดูวงเลี้ยวก่อนว่าคล่องตัวไหม กลับนุชในพื้นที่แคบๆได้หรือไม่นะ ไปแล้วเหมือนจะบานเล็กน้อย ตามสไตล์รถใหญ่ป๊าบไปแล้วพ้นไหมนี่ เฮ้ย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 พ้นนะพ้นโอเคโอ้โหสุดยอดเลยนะพอดีพอดีนะตะกี้อาจจะตั้งลำไม่ค่อยดีเอาใหม่รอบนี้ฮะดูวงเลี้ยวแคบเออใช้ได้เลยพอตั้งลำดีๆแล้วนี่กลับรถง่ายเลยฮะไม่ต้องโยกฮะสบายมากเนี่ยดูเดี๋ยววงเลี้ยวโคตรแคบเลยว้าตอนแรกนึกว่าจะบานฮะเห็นล้อมันใหญ่นึกว่าจะบานปรากฏว่าวงเลี้ยวแคบมากเรียกว่าคล่องตัวด้วยนะฮะเรื่องพละกำลังนี่สุดอยู่แล้ว สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าโคตรพุ่งอ่ะขับมันมากออกตัวนี่โอ้โหพละกำลังนี่เหลือเลยทะยานออกไปนี่สุดๆเบรกก็ยังแน่นด้วยนะฮะช่วงล่างเท่าที่ดูยังนุ่มยังแน่นกับไมล์แค่ สองหมื่น มีกล้องหลังให้เซ็นเซอร์หลังมีให้ครบนะฮะและที่ชอบอย่างหนึ่งคือพวงมาลัยรุ่นนี้ค่อนข้างจะเบานะครับแต่ไม่ได้เบาแบบว่าชนิดว่าคุมรถลำบากนะยังคุมรถง่ายด้วย feel การขับเหมือนเราขับรถเก๋งเลยเราไม่ได้รู้สึกว่าเราขับรถใหญ่เลยนะเนี่ยพวงมาลัยใช้ง่ายแล้วก็เก็บเสียงรบกวนภายนอกนี่ดีมากนี่เงียบเลยนะฮะแทบไม่ได้ยินเสียงถนนถนนอะไรเลยนะครับเงียบจริงๆเรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถภายในห้องโดยสารที่เก็บเสียงรบกวนได้ดีนะครับโอเควันนี้บอกเลยใครที่เน้นเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ที่แรงนะครับแล้วก็เน้นช่วงล่างที่มันแน่นนุ่มหนึบเกาะถนนดีๆและเน้นโครงสร้างที่มันแข็งแรงนะตามมาตรฐานรถสไตล์อเมริกันนะฮะแล้วออปชั่นเน้นแบบล้นๆแบบนี้นะฮะแล้วอยากได้ไมล์น้อยสุดๆ สองหมื่น โล ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดเลยฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจากราคาเกือบล้านหกใช้ไปแค่ สองหมื่น โลวันนี้เหลือเท่าไหร่ ดุดันแข็งแรงเครื่องยนต์แรงช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบยึดเกาะถนนสมรรถนะยอดเยี่ยมแบบนี้ตามสไตล์รถยนต์แบบอเมริกันนะก่อนคันนี้เลย Ford Everest สองจุดศูนย์ Turbo Titanium Plus Auto ขับ สอง ล้อใหม่ สองหมื่น ออกห้างป้ายแดงก็ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้เรียกว่าล้านหกทอนพันเลยนะ นี่ยังไม่รวมชุดแต่งที่เขาใส่มาอีก เรียกว่าแต่งไปแต่งมานี่ราคาทะลุล้านหกกันเลยทีเดียวครับ วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ โอ้โห ไมล์น้อยขนาดนี้ใครเล็งอยู่ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะ วันนี้ Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็ยังฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ นอกจากนี้ยังมีwarranty ให้ท่านด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และเท่านั้นไม่พอฮะ ก่อนออกรถเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Ford เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus ไมล์น้อยสุดๆครับ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครเล็งอยู่ห้ามช้าเดี๋ยวจะพลาดนะ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.